ครับผมสวัสดีครับ
พี่กาขอโทษทีนะ
ไม่รู้ใครช่วยใคร
สิ <laughs> แย่ทั้งคู่ใช่ไหมสุขภาพวันนี้ไม่ค่อยโอเคจริงๆค่ะเหมือนสุขภาพหุ้นไม่มีผิดเลย วันนี้หุ้นไทยก็
<laughs>
แหมแน่หนีไปเที่ยว5วันกลับมาเอ้าทำไมหุ้นไทยเรามันลงมาอีกแล้วแล้ววันนี้เหมือนภาพจะลง ต่อด้วยนะ รวมๆแล้วพี่กัดมองไงดีกว่าพี่กัดมองดีกว่ามองไงบ้างตลาดหุ้นวันนี้
เหรอ ก็เป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าครับอธิบายกันง่ายๆอย่างนี้นะก็คือ ในส่วนของตัว SET Index เนี่ยรอบก่อนเนี่ยเขามีการ break high ตรงเนี้ยขึ้นไป
ค่ะ
นะครับซึ่งแนวเนี้ยมันเป็น บริเวณ1283กันแล้วกัน
อืม
นะครับทีเนี้ยคือคุณเบรกขึ้นไปเนี่ยนะตรงเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาให้แนนคิด ให้คิดอย่างนี้เวลาย้อนกลับ เวลาสมมติมันมีการย้อนกลับลงมาเนี่ยมันควรจะหลุดแนวที่เขาเบรกขึ้นไปไหม
อืม อืม มันอาจจะรับอยู่หน่อยๆแต่ว่ามันก็ถ้าหลุดแล้วมันก็อาจจะดูหลุดเลย
เออ ก็คือสมมุติว่าอ่ะถ้ายังไม่มีสองแท่งนี้เนาะสมมุติมาอย่างนี้
อืม
สมมุติว่าอย่างเงี้ยอ่ะแดงๆลงมาแล้วมาปิดพอดีพอดีอย่างเงี้ย
อืม
เอออย่างเงี้ยยังลุ้นว่าเออตรงเนี้ยลงมาแล้วอาจจะเด้งขึ้นได้เนาะซึ่งภาษาเทคนิคตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า
ใช่ อืม
throwback
อืม
throwback ก็คือเหมือนย้อนลงมาทดสอบบริเวณ แนวที่มันเบรกขึ้นไปได้นะครับคือตอนแต่ก่อนเป็นแนวต้านเนาะตอนนี้ก็จะกลับกลายเป็นแนวรับ1283ใช่
ค่ะ กลายเป็นแนวรับ อืม
แต่ทีเนี้ยพอมันย่อลงมาเนี่ยตอนอันนี้สมมุติว่ายังไม่หลุดเนาะแต่พอภาพตอนเนี้ยคือมันหลุดปั๊บแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยขึ้นไป
อืม
มันจะไม่เรียกว่า throwback ละมันจะกลายเป็นตัว
อืม
false break ก็คือเหมือนกับว่าเบรกหลอก
อืม
อ่ะพอนี้พอมันเบรกหลอกทีนี้บอกไปแล้วว่าถ้ามันยังอยู่ตรงเส้นสีขาวตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหุ้นจะไม่ลงน่าเกลียดแบบนี้
ค่ะ
คือคนยังกล้าที่จะแบบเออเล่นเด้งเล่นอะไรแต่พอมันหลุดลงมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับฝั่งเทคนิคฝั่งดูกราฟเนี่ยเขา
อืม
มั่นใจแล้วว่ารอบนี้สงสัยโดน false break ละ เพราะนั้นเมื่อวานเนี่ยมันเลยเป็นภาพของการ
อืม
ย่อลงมาแดงๆแรง
ค่ะ
ๆ อันนี้อธิบายแบบเข้าใจภาษาชาวบ้านง่ายๆเออก็คือคุณเบรกขึ้นไปเวลาคุณย้อนลงมาคุณก็ไม่ควร
ง่ายๆอืม
หลุดแนวที่คุณเบรกขึ้นไปนี่แหละ
แปลว่าตอนนี้เราต้องหาแนวรับใหม่แล้วถูกไหมพี่กัด
อะไรนะฮะยังไง
ต้องหาแนวรับใหม่ถูกแล้วใช่ไหมคะตอนเนี้ย แนวรับใหม่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคแนวรับอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แนวรับจริงๆตอนเนี้ยพอหลุดตรงเนี้ยมันก็คงจะต้องมาดูโซนนี้ละ ตรงนี้ มันจะมีห้อยๆไว้นิดนึงเห็นไหมฮะตรงเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออประมาณสัก12126มัน68นะเอาเป็นง่ายๆนะตีทุ่นๆ1270แล้วกัน
<laughs> ค่ะ
เออ เพราะนั้นถ้าย่อมานะแล้วยังไม่ได้ไม่หลุดแนวเนี้ย เออมันก็ยังถือว่าเขาเรียกย่อไม่แรง
อือหือ
ย่อไม่แรงเนาะแต่ถ้าสมมติเกิด worst case หลุดตรงนี้ลงมาอีกอันนี้ไม่ดีละอันเนี้ยคุณจะลงมาแถวเส้น200เส้น50โซนนี้เลย
อืม
อืม
มันก็จะประมาณสัก1,250
1,250ง่ายๆตีทุนทวน
ซึ่งก็มีโอกาสเพราะอะไรรู้ไหมพี่กัสแนนมานั่งดูย้อนหลังอะดูพวกโฟอะตอนนี้มันมีรายย่อยเราซื้อเนาะต่างชาติที่เราเคยคุยกันรอจะมาไม่มาอะไม่มาคราวนี้
ครับ ไม่มาเลยครับสัปดาห์นี้คือไม่เข้าเลย
กองทุนก็ไม่ซื้อ เออก็เลยกังวลว่ามันจะรับไม่อยู่เอาสี่1270เนี่ย
<laughs> อันนี้ฝรั่งเนี่ยนะลบ ลบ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 สัปดาห์นี้ไม่เข้าเลยแล้วที่แย่กว่านั้นก็คือคนนี้ด้วย
ใช่
กองทุนก็ลบลบมีบวกมาวันหนึ่งแล้วลบลบแสดงว่าดูแล้ว
อืม
ความเชื่อมั่น ค่อนข้างที่จะหายไประดับหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าทำไมถึง เอ๊ะภาพสัปดาห์ก่อนยังไม่ใช่แบบนี้เลยทำไมสัปดาห์นี้อยู่ดีๆภาพมันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะครับมันอาจจะเป็นสา
คนละคนละหน้าคนละแบบเลยอะ
มันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว พรีวิวงบของกลุ่มธนาคาร
อ๋อ
นะครับทยอยออกมาแล้วเริ่มทยอยมาแล้วเพราะว่าตอนนี้มันช่วงปลายไตรมาส
ค่ะ
3แล้ว
อืม
นะครับมันก็จะเดี๋ยวช่วง กลางๆเดือนหน้าก็งบแบงก์ประกาศ
อืม
ตอนนี้มันจะเป็นช่วงพรีวิวก็ปรากฏว่าหลายๆแบงก์ที่พรีวิวออกมาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกไม่ตื่นเต้น
อือหือ
แล้วก็ตัวที่เป็นตัวรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะโดนกดดันด้วยนะครับเพราะว่ากนง.เนี่ยมีการลดดอกเบี้ยไป2ครั้ง
ใช
ในช่วง่ไตรมาสที่แล้วในช่วงไตรมาส 3
อือหือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันนั่นแหละ เนาะกลุ่มใหญ่ๆเวลาพรีวิวออกมาแล้ว
ไม่ค่อยดี
ไม่ได้มี sentiment เป็นบวกช่วยกระตุ้นการลงทุนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ เอ๊ะฉันจะไปซื้อแถวโอบอสแถว 1,300 ไปโหนทำไมอะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้
อืม
ตัว sentiment มันค่อยๆย่อลงมา
ค่ะ เนาะแล้วพี่เดลต้าจากที่เป็นพระเอกเมื่อวานวันนี้เหมือนจะหมดแรงเหมือนกันนะพี่เพราะมันก็ไปชนขอบด้านบนเหมือนกันอะ
ใช่ถูกต้องครับมันก็ขึ้นไปชนใกล้ๆไฮเดิมด้านบนเนาะ
อืม
ประมาณ1170ประมาณเนี้ยเนาะ
อือหือ
ทีนี้อยากให้ทุนดูตรงนี้นิดนึงเนาะ เดลต้า พอดีเมื่อวานนี้มัน
ค่ะ
มี นี่ดูอยากให้ดูตัวนี้เนาะ
อืม
อันนี้เดลต้านะ
อืม
PE อยู่111เท่านะ
ค่ะ โหด
หรือถ้าพูดกันภาษาชาวบ้าน <laughs> แน่นโอ้โห
111ปีเลย นายยังอยู่ไหมนายไม่น่าอยู่แล้วนะ
<laughs> เอาเป็นว่าอ่ะดู EPS แล้วกัน earning per share อธิบายแบบง่ายๆ
อ่า ฮะ
1.4 อ่ะตีให้ 1.5 ก็ได้ 1.5 นะครับก็คืออันเนี้ยเป็นกำไรต่อปีต่อหุ้น
อือหือ
เพราะนั้นคุณต้องถือไปอีก100 กว่าปี ให้ตัวกำไรเนี่ยสมมุติมันเท่าเดิมเท่าเนี้ยตลอดเนี่ยอีก100
อืม
กว่าปีมันถึงจะมีสัดส่วนกลับเข้ามาเท่าราคาที่มันเทรดอยู่ตอนเนี้ย
อืม
เพราะนั้นคือเข้าใจเนาะอารมณ์คนเทรดก็เรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่านักลงทุนต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะไปหาหุ้นในโลกนี้ก็แล้วแต่นะ
อืม
PE ขนาดเนี้ยโอ้โห <laughs> มันไม่ธรรมดานะ
อืมอืม
เทรด PE ขนาดนี้คือสูงมากๆต้องบอกงี้นะสูงมากๆนะครับยกเว้นว่าคุณจะมี growth ปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหเรียกว่า double digit double digit ทุกปีอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่ว่ากัน
คราวนี้ความคาดหวังอ่ะพี่มันก็จะกลายเป็นอ่ะหุ้นพรีวิวงบแบงก์ก็ไม่ค่อยดีพี่เดลเองก็เหมือนจะเต็มศักยภาพเขาสุดๆแล้วแถมตัว
โอ้ มันตึงนะ
น้ำมันโรงกลั่นเองก็วูบวาบวูบวาบ ไอหมายถึงว่าหุ้นตัวใหญ่ๆในกลุ่มใหญ่ๆอ่ะมันดูไม่ค่อยจะ support ตัวดัชนีสักเท่าไหร่นักคราวนี้เรามีอะไรที่จะ
ถูกต้อง
expect หรือว่าคาดหวังมันได้ต่อในส่วนของตลาดหุ้นไทยได้บ้างอีกคะ
คือจริงๆถ้ามองในช่วง คืองบ Q3 เนี่ยอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเลยอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเพราะว่าทีนี้บอกว่าแบงค์
อืม
น่าจะทรงๆไม่ได้ตื่นเต้นนะครับกลุ่มพลังงานดีขึ้น
อืม อืม
โรงกลั่นดีขึ้น
อืม
นะครับซึ่งน่าจะมาช่วยให้ในส่วนของ earning ของตัวตลาดเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนค้าปลีกก็ อาจจะฟื้นตัวเล็กๆอ่ะ
วันนี้มาอยู่นะพี่ขาปีกเนี่ยขาปีกช่วยยันยันอยู่นะตอนเนี้ย
มันยัง คือมาผมมองว่ามันลงมันลึกมากกว่าคือมันโดนอย่างเช่น อะไรอ่ะCPO เนี่ย อะไรเนี่ยเห็นไหมมันโดนทิ้งลงมาเมื่อวานนี้แล้วมันก็เด้งกลับมากกว่า
อืม อืม
มันแต่ว่าเอาจริงๆคือโมเมนตัมมันยังไม่ได้ ดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับICT ดี ICT ยังดีต่อ Advanced 2 ยังโอเค
แต่ทู
นะครับ กลุ่มอสังหาก็ยังเหนื่อย
วันนี้แนนเห็นไป 10 บาท 40พี่เออหนูขอเจาะทูนิดนึงแล้วกัน ทูพี่มองไงบ้างอ่ะมันพอในสังเกตบ่อยๆคือ10
ครับ
บาทกว่าๆเนี่ยมันเป็นจุดที่ วัดใจหลายคนเป็นคนเข้าซื้อ
อ๋อลงมาแล้วเด้งเนาะ ก็เป็นว่าถ้าสมมติใครชอบเล่นแบบเล่นเด้งๆแนวรับเนี่ยผมว่ามันก็ลงมาในจุดที่นั่นแหละวัดใจแล้วแหละ
อืม
โซนนี้แหละนะ 11.2 เนี่ยแถวนี้แหละเอ้ยโทษทีครับไม่ใช่ 11.2 10.2 ประมาณโซนนี้แหละ
10.20 อืม
อันนี้เป็นโซนวัดใจแล้วแหละ ใครอยากเล่นเด้ง โอเค
ค่ะ
หรือ อย่างที่เคยแนะนำไปหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือให้นักทุนดูภาพแบบนี้
อ่าฮะ
อ่าให้ดูภาพตอนนี้ก่อน
อืม
ภาพตอนเนี้ยคือมันลงมาอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ให้นักทุนเนี่ยดูคล้ายๆกับโซนเนี้ย นี่นะ
อืมอืมอืม backtest กลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
เห็นไหม นะเวลามันลงมาแรงๆเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปดูว่าตรงไหนมันจะเด้งหรืออะไร นะครับคือดูเอาไว้ได้นะเพียงแต่ว่าผมถามว่าณวันตรงเนี้ย คุณจะรู้ไหมว่ามันจะเด้ง ไม่รู้เห็นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ถูกต้องครับเพราะนั้นเนี่ย ผมมี เขาเรียกเงื่อนไขง่ายๆนะครับก็คือถ้าคุณไม่รู้ว่ามันจะเด้งตรงไหนคุณก็รอให้มันเด้งสิ
รอให้เจอจุดเด้งจริงๆก่อน
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคุณบอกว่าเอ้ยลงมาตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวมันจะเด้ง ว่าไอเนี้ยมันรอบเนี้ยมันเด้งแล้วคุณจะรู้ได้ไงพอไอแดงๆตรงเนี้ยคุณจะมั่นใจได้ไงว่ามันจะเด้งต่อ
อืม
หรือ อย่างที่ผมบอกครับผมเลยบอกว่างั้นเอาง่ายง่ายกว่านั้นนะก็คือร้อยมันเด้งครับ ยอมซื้อแพง
รอเห็นแท่งเขียวชัดๆก่อน
แล้วก็เนี่ยให้มันผ่านตัวอย่างน้อยๆตัวเส้น10 วันก็ได้หรือว่าใครใช้5 วันก็แล้วแต่ ให้มันผ่านได้นะฮะแล้วค่อยดูจังหวะเห็นไหมฮะ พอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่มันมีแรงขาย
ค่ะ
เนาะโซนที่มันลงตรงเนี้ย มองเป็นแรงขายเนาะ
อืม อืม
ถูกไหมฮะแต่โซนตรงเนี้ยมองว่าเป็นอะไรฮะเป็นแรงซื้อถูกไหมฮะ
แรงซื้ออืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันเด้งแสดงว่าแรงซื้อนี่มันมากกว่าแรงขายแล้ว
คราวนี้แนนถามต่ออีกนิดนึงพอมันมีการแบบเห็นว่ามันจะมีจุด2จุดนี้แหละที่แบบมีแรงขายลงมาแล้วมันชอบเด้งแต่พอครั้งที่3 อ่ะมันมีหุ้นบางตัวที่แบบครั้งที่3มันชอบเปลี่ยนหน้าสมมุติแบบ
อืม
worst case
อ่า
ถ้ามันหลุด10บาท20มันมีโอกาสลูดไปไกลไหมพี่
อืม ถ้า10 บาท 20ตรงนี้เหรอ
แล้วหลุด
จริงๆต้องบอกก็ไม่อยากให้หลุดนะ <laughs> เพราะดูแล้วก็น่าจะไกลอยู่นะ
ถ้าหลุดแปลว่ามีโอกาสไปไกลถูกไหม
น่าจะไกลอยู่ครับ
โอเค
ถ้าลงตรงนี้เนี่ยมีโอกาสไปแถวสัก9 บาท9 บาท 20ถึง9 บาท 40เป็นไปได้เลย
ค่ะ
เนี่ยนะเพราะว่าตรงนี้มันก็เรียกว่าเป็นแนวรับสำคัญจริงๆเรียกว่าโหลงมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
นะดังนั้นนี่แหละ ใครที่ชอบ trading ตัว True ก็ รอหน่อยเข้าใจว่าเห็น10
อืม
กว่าๆแล้วมันหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นแน่อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเด้งใช่เข้าใจ
แต่ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ยมันเป็นจุดแนวรับสำคัญมันอาจจะไปไกลคุณผู้ชมระวังนิดนึงแล้วกัน
ใช่ใช่
เน้นก็เฝ้าหน้าจอกันนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดู mai กลับไปนิดนึงอ่ะพี่ว่าหน้าตาของ
ครับ
mai ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงตอนนี้ไม่ดีฮะไม่ดีตอนนี้ก็ชัดเจนว่า ตัวดัชนีเนี่ยเขา หลุดต่ำลงมาต่ำกว่าทุกเส้นเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งเส้น C เส้น50อันนี้หลุดลงมาไม่ดี
อืม
อันนี้แสดงว่าโมเมนตัมของ mai เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นลบในช่วงนี้
โอเค
นะครับถ้าจะเล่นก็คงจะเลือกเป็นรายตัวตัวที่มีกระแสข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรายตัวมากกว่า
ได้ อือหือ โอเคได้ค่ะมีคำถามเข้ามาค่ะ BH เนี่ยเขาบอกว่าร่วงแรง เป็นจังหวะเพื่อถือสั้นๆสัก10วันเข้าแล้วถือสั้นๆสัก10วันดีไหม
ครับ คือเนี่ยมันเป็น concept ที่กี้เนี่ยเพิ่งบอกไปเลยฮะว่าถ้าสมมติคุณไม่มั่นใจ เนี่ยคุณบอกว่าลงมาแบบนี้คุณไม่มั่นใจเลยมาถามว่าวันนี้เพื่อความมั่นใจถูกไหมฮะ ผมถามกลับกันนะเอาตรงๆเลยแบบไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรมันไม่มีใครมั่นใจหรอกครับว่าตรงไหน
อืม
จะเป็นจุดที่มันเด้ง
เข้าใจค่ะ
อันนี้ผมไม่พูดแบบไม่ fake ไม่อะไรเลยนะ
อืมอืม
ถูกไหมฮะเพราะสมมติว่ามันลงมาแดงๆอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นผมผมก็ไม่เอาเหมือนกัน ถูกไหมฮะ
อืมเข้าใจอยากเข้าใจว่าอยากช้อนแหละ
เพราะนั้นเงื่อนไข
feel แบบอยากช้อนแหละ
เข้าใจว่าอยากช้อนแต่ว่า timing มันไม่ใช่ นะครับเพราะนั้นเงื่อนไขที่มันง่ายกว่านั้นนะอย่างที่กีนี้บอกไปครับก็คือ
อืม
คุณรอนิดนึงนะฮะรอให้มันมีภาพของการเด้งขึ้นไปอ่ะตัวเนี้ยเส้น50วันใกล้ที่สุดถูกไหมครับ
ค่ะ อือหือ
คุณก็ให้มันขึ้นไปยืนเส้น50วันตรงเนี้ยให้ได้ เพื่ออะไรครับเพื่อ อันเนี้ยจุดสำคัญนะก็คือตรงเนี้ยที่ลงมาตรงรอบเนี้ยเนาะ ให้คุณมองเป็นแรงขายถูกไหมฮะ
อือหือ
แล้วจังหวะที่มันเด้งกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวตรงเนี้ย
ว่ากัน
มันจะคือเป็นแรงซื้อเนาะ ก็คือถ้ามันเด้งกลับขึ้นมาแสดงว่าแรงซื้อเนี่ยมันเริ่มมากกว่าแรงขายแล้วคุณค่อยไป follow แรงซื้อตามเข้าไป
โอเคเข้าใจค่ะคุณผู้ชมว่าแบบเราอยากได้ราคาที่มันดีที่สุดเนาะและอยากต่อรองราคาให้มันมากที่สุดแต่ว่าในจังหวะที่หุ้นเป็นแบบเนี้ย ถ้าคุณ รับความเสี่ยงไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ไม่ค่อยคุ้มค่าในการเสี่ยง
ใช่
ลองดูแบบ risk ratio ดีๆอืม
บางทีสมมติว่าอ่ะอย่างเช่นวันเนี้ยโลที่ 170อะเนาะแต่ผมถามว่าใครจะรู้ล่ะ
อืม
ว่าโลมันอยู่ตรงไหน
อือหือ
มันไม่มีใครรู้ถูกไหมฮะเพราะนั้น
อืม
อย่างที่ผมบอกไปครับคือเราอาจจะต้องยอมซื้อแพงนิดนึงในจังหวะที่มันมีแรงขายลงมาเยอะๆแบบเนี้ย
ค่ะ
คุณต้องรอแรงเขาเรียก แรงรอแรงขายให้มันสะเด็ดน้ำก่อน
อืม
พอสะเด็ดน้ำน่ะมันจะดูง่ายขึ้น
โอเค อีกตัวหนึ่งที่ติดไว้ค่ะคุณผู้ชมก็คือ CBG ค่ะ
สรุป BH อันนี้ยังไม่เล่นเนาะแต่ว่า
อย่างอือ
ให้รอยืน174แล้วกันนะเส้น50 วันยืนได้ค่อยว่ากัน
อ่ะ 174 ค่ะ
CBK คาราบาว อันนี้โมเมนตัมมาเหมือนกันเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเพราะว่า ก็คือสรุปก็คือมันไม่มีใครรู้ไงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ราคาตรงที่
จะไปถึงไหน
เราบอกเฮ้ยมันลงมาเป็นแนวโน้มแนวรับตรงเนี้ยแล้วมันสุดท้ายมันจะไปเด้งตรงไหนจริงๆถูกไหมฮะไอ้อย่างเช่นตรงเนี้ย ถ้าเราดูเมื่อวานนี้ตรงเนี้ยก็เหมือนจะเป็นแนวรับนะเพราะว่ามันเป็นแนวตรงนี้มาเมื่อวานก็ยืนได้ ถูกไหมฮะแต่พอเสร็จเฉลยวันนี้เป็นไงฮะหลุด
ค่ะ หลุดอืม
เพราะนั้นคุณก็ต้อง cut loss นะสำหรับใครที่เล่นภาพของการเล่นเด้ง rebound ตัวแนวรับแบบนี้ นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคำแนะนำก็คงจะให้มันเด้งนิดนึงนะฮะแล้วก็ให้มันยืนแถวโซนเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ โอเคค่ะ
เราค่อยเล่นดีกว่า นะครับก็ตรงนี้มองสัก55บาทแล้วกัน
โอเค
นะครับยืนได้ก็ว่ากัน
ค่ะขออีกสองตัวนะคะขอดู EP สผค่ะ
ต่อพอยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะยังไม่ได้ถือว่าแย่นะครับก็คือแม้ว่าจะมีย่อลงบ้าง แต่ก็ไม่ได้หลุดเห็นไหม
อืม
มันไม่ได้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยเห็นไหม
อืมอันนี้ยังพอได้
เพราะนั้นถามว่าเล่นได้ยังเล่นได้ มันจะไม่เหมือนกี้เนี่ยพวกกลุ่มพวกหุ้นกี้เนี่ยที่ถามมาคาราบาวอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นมันหลุดเลยอันนั้นง่ายเลยคือไม่เล่น
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นอันเนี้ยก็คือให้คุณมันรอแถวพวกเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้แหละ113 114ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เล่นเด้งได้นะแล้วก็ถ้าหลุดลงไปอ่ะ112หรือ111เนี่ยคุณก็ต้องคัด
โอเค โอเคค่ะขอตัวTU ค่ะ TU ไม่ค่อยดีเนาะ แต่มันก็ยัง
TU ยังไม่ได้มีโมเมนตัมของการคือตรงเนี้ยภาพมันเป็น ตัว double top อ่ะ
อืม
แล้วมันลงมาตรงเนี้ยก็คงจะเป็นแนวตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญแถวตรงนี้แหละ12 บาท เพราะถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็เรียกว่ามันก็จะไปเป็นหลุดทุกเส้นนะเนาะ มันก็จะไม่ค่อยดี
ค่ะ
เอาเป็นว่า TU อาจจะต้องเป็นลักษณะของการ wait and see นิดนึง
อือหือ
นะครับอาจจะต้องติดตามเรื่องของงบ Q3 ว่าดีไม่ดีเพราะว่า ตอน Q3 เนี่ยบาทมันแข็งค่าค่อนข้างเยอะ
อือหือ
แล้วเขาส่งออกเรียกว่าเกือบ 100% ไม่รู้ว่าเขาเอฟเฟกต์โดนมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องติดตามตรงนั้นนิดนึงนะครับ
หนักอยู่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ ขอตัวสุดท้ายพี่แถมหนูหน่อย AOT เพราะว่าเดี๋ยวเราลุ้นอยู่ว่าคนจีน Golden Week เขาจะมาไหม
อ๋อโอเค โอเคโอเคเลย AOT เนาะโอเคเลยถือว่าโอเคเนี่ยนะฮะเห็นไหมตามเงื่อนไขเราเลยครับเวลาเด้งปุ๊บเนี่ย นะครับให้มันยืนเส้นค่าเฉลี่ยได้เห็นไหมฮะ
อ่าฮะแล้วเราเข้า
ใช่เราค่อยเข้าเห็นไหมฮะ ถ้ามันเป็นไปอย่างที่เรามองเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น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 
อือหืออือหือ
ซึ่ง AOT เนี่ยค่อนข้างสวยเพราะว่าเขาเนี่ยยืนเส้นค่าเฉลี่ย10วันเลยเห็นไหมฮะ
โอเค
อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ของการ trading ได้นะครับหรือว่าใครจะสะสมเพื่อ รอเรื่องของ Golden Week อะไรผมว่าก็ยังโอเคอยู่ก็ดูแนวรับประมาณสัก39บาท
อือหือ โอเค
เส้น10วันนี้แหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านก็ น่าจะไปดู high เดิมตรงนี้นะโซน41บาทนะครับแล้วก็แถว43บาทอีกทีนึง
อืม โอเค สรุปเลยคือทุกตัวแหละรอแรงซื้อกลับมายืนได้บนเส้นค่าเฉลี่ยแล้วว่าวางจุด cut loss ของตัวเองเอาไว้หน่อยละกันในเพราะที่หุ้นมันก็ ค่อนข้างจะผันผวนแบบนี้เพื่อความปลอดภัย
ใช่ก็ไออย่างเช่น AOT เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอนิดนึง
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเคสเนี่ยมันมี2รอบเลยที่ผมว่ามันมาเหมือนกันเลยนะเนี่ย อ่ะอย่าง AOT เห็นไหมฮะตอนช่วงที่ลงเนี่ยถ้าคุณบอกอ่ะตรงนี้แนวรับตรงนี้แนวรับเนี่ยคุณโดนทุกรอบเลยเห็นไหม
อืม อืม ค่ะ
จริงนะจริงนะตามกราฟเลยนะอันนี้ไม่ได้มีแต่ว่าถ้าสมมติ
จริง อืม
ตรงเนี้ยอย่างที่บอกครับตรงเนี้ยแรงขายเนาะ
อืม
แล้วคุณรอให้แรงขายเนี่ยมันจางๆหน่อยแล้วเนี่ยมันเด้งกลับขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้เรามองเป็นแรงซื้อแล้วเนาะเพราะมันเด้งได้ละ
อืม อืม
เนี่ยอย่างน้อยๆยืนเส้น10เห็นไหมฮะ พอมันยืนได้เป็นไงฮะ
ค่ะ มันก็ไป
อันนี้รอบแรกเนาะลองดูรอบที่2เหมือนกันไหม รอบแรกเห็นไหมฮะย่อมาเราไม่เล่นเนาะ
อืม อืม
เราไม่เล่นแต่พอมันฟื้นตัวขึ้นมาปั๊บ เนี่ย
อืม
เห็นไหม บางทีเงื่อนไขง่ายๆที่เราเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แต่มันก็ใช้ได้เห็นไหม
ค่ะ ดีเหมาะกับทั้งมือใหม่แล้วก็คนที่อาจจะต้องอาจจะกลับมา recheck ตัวเองกันหน่อยอีกทีหนึ่งเช็คสุขภาพ
แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้บอกว่าผมบอกแบบนี้ปุ๊บคุณต้องมาใช้เส้น10วันตามผมนะคุณใช้เส้นที่คุณถนัดก็ได้
พอร์ตกันหน่อย อืม ค่ะ
5วันที่20 30อะไรก็แล้วแต่คุณน่ะคุณไปดูที่มันเหมาะกับการเทรดของตัวเองแต่เนี่ยผมมองวางให้เป็น
อืม ค่ะ
concept เป็นเงื่อนไขนิดนึงนะครับเวลาเล่นคุณจะได้ดูเขาเรียกได้
อืม
timing ของการเข้าซื้อที่ดีหน่อยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่กัส
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ